วันนี้ก็มาเดินตอนเย็นนะฮะที่ในเมืองข้างในเมืองฮังการีในเมืองบูดาเปสต์
ใช่อยู่ตรงนี้เป็นโซนแบบนักท่องเที่ยวเลยอ่ะแบบนักท่องเที่ยวเลยเขาอยู่ที่นี่กัน ให้ feel แบบว่า
โซนกินข้าว โซนสตรีทฟู้ด
ตามข้างถนนนะ
อืม เมียบอกอยากกินเฝอนะฮะ
กินเฝอมานานแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดินไปดูก่อนว่า ร้านเฝอเมื่อกี้เจอร้านเวียดนามอยู่สองร้านเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะกินร้านไหน
อันนี้คือร้านพิซซ่าเลย
โอเคค่ะ
พิซซ่าคิง เอ็กซ์เพรส ดูคึกคักกว่าวีนเนาะ
อ๋อใช่มันดูแบบเป็นเหมือนไปเวียดนามเลยอ่ะเขาแบบเหมือนแบบไปที่ท่องเที่ยวอ่ะ ค่อยให้ความรู้สึกแบบว่ามาเที่ยวหน่อย อยู่วีนก็คือแบบเมืองที่เศร้าอ่ะ เขาแบบพูดไม่ถูกอ่ะ มันเป็นซึมเศร้าได้เลยนะอยู่วีนนะ
อืม ตอนนี้ร้านคนแบบเยอะแต่แต่มีแต่ฝรั่ง
อ๋อแต่ว่าไม่มีเมนูให้ดูเหรอพี่ เดี๋ยวชื่อร้านอะไรนะ
นี่ เวียดวาย
เดี๋ยวเขาดู ใน Google จะมันน่าจะอร่อยปะวะ
ต้องดูว่าคนข้างในเป็นคนประเทศไหน <laughs> อาจจะอาจจะอร่อยเขาไม่อร่อยเรา เข้าไปแล้วก็นั่งเลยเหรอ ฮัลโหล หันเข้าหาถนนได้ไหม สรุปกินเฝอทุกคน มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะ ไงเฝอ อืมเอาเฝอ
เรือเผือเนื้อดีเอาเผือเนื้อก็ได้
ผมว่าจะเอาเฝอเนื้อเหมือนกัน
เอาเผือเนื้อแหละ แล้วเอาอย่างอื่นอีกไหม
เอาแค่เฝอก็อิ่มแล้วมั้ง
อืม
น้ำแก้วละเจ็ดร้อยเก้าสิบอยู่นะ แต่ถูกกว่าเวียนนาเหรอวะอะ
ใช่ถูกกว่าเวียดนาม
ฮัลโหล yeah อ่า
เฝอโบชิน
two
เออ อ่าโคคาโคล่า zero one
make it two yeah
two
Thank you งั้นบอกมึงคนประเทศกูหรือเปล่าวะ
เขาเป็นคนไทย ไม่หน้าไม่เหมือนเลยเขาไม่หน้าเหมือนเลยเขาอะ
<laughs> มันหน้าเหมือนอะไรกะ
เขาเหรอเขาหน้าเหมือนคนไทย
อืม โอ้ย
อืมเขาเป็นคนไทยแท้ดิเขาเป็นคนลาว
โอ้ย
เขาเว้าลาวดิ
เออ ไม่รอไม่โค้กเสิร์ฟโค้กมาให้นะ
แต่ว่าไม่เปิดขวดมาให้
แต่ไม่มีที่เปิด
แบบนี้ก็มี แต่ให้เปิดขวดเองให้ไฟพันกัดเหรอ
มันมีที่เปิดอย่างนี้ปะ ก็ไม่มีนี่
กระเทียม กระเทียมแช่น้ำเฉยๆมั้งเนี่ย เออใช่
มันก็ขวดน้อยแท้
นั่นน่ะดิ ขวดละตั้งเจ็ดสิบบาท
ขวด ขวดเท่านี้เจ็ดสิบบาท คิดถึงบ้านเราเลยสิบบาท
อืมสิบบาท
สิบกว่าบาทสิบสองบาท
นั่นน่ะสิ
แถมแถมน้ำแข็งด้วย นี่ไม่ไม่มีน้ำแข็ง มัน
พรุ่งนี้ค่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะพรุ่งเนี้ย
หรือ มาแล้ว
จ่ายบัตรได้อยู่เนาะ
อืม
น่ากินจังเลย ปืนเนื้อ
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวมานานนะกินแต่มาม่านะครับ <laughs> อยู่มาอยู่เวียนนา ไม่ได้กินฝงกินเฝออะไรเลยนะฮะเอามาวันนี้เรามานั่งกินเฝอกัน ครั้งแรกในหลายๆทางเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนี่ชิม
ครั้งสุดท้ายที่กินเฝอตอนไปนี่หนูบาหลีปะ
ชิมดูก่อน อืม อืมก็คือเฝอ อืมไม่ครั้งที่สุดท้ายที่เรากินเราไปกินอยู่ภูเก็ตหรือเปล่าเฝอ
อ๋อใช่ใช่เราไปกินภูเก็ตก่อนบินมานี่ไง
อืม
ร้านเวียดนามอ่ะ
อืมแซ่บไหมคะ
แซ่บมาก
ปรุงปรุง มา <laughs> บีบใส่ตัวเอง บีบมะนาวใส่ตัวเองนะทุกคน ใส่แม่งให้หมด
ฮะ
ใส่ให้หมดมีอะไรให้ใส่ใส่ให้หมด
ต้องใส่อันนั้นด้วยถึงจะอร่อย อุ้ยเขาก็มีใส่ตัวเองที่รักมันกระเด็นเลย
นี่ มี กระเทียมด้วยนะครับ
ด้วยถึงจะอร่อย
คืออะไรไม่รู้นะใส่แม่งเขามีมาให้ใส่ก็ใส่ คนคน คนคนแล้วก็ซิมเบิง ถ้วยนี้สามร้อยบาทนะครับทุกคน
ด้วยอ่ะ ต้องการพริก
อืม
อร่อยไหม
อืมใส่มันอร่อยขึ้นว่ะ
ใช่ใส่แล้วมันอร่อยขึ้นอยู่แล้ว
อืม
มันต้องใส่
อืมอร่อยอร่อย อืมอร่อยว่ะ อืม
อ๋ออร่อยอ่ะอืม บีบมะนาวใส่เปรี้ยวนิดนึง
นี่
แบบอืมกระเทียมมันเป็นกระเทียมดองนี่หว่า
อืม
มันเป็นกระเทียมเปรี้ยว
นี่สุดก็ได้กินแล้วเหรอ
ๆอืม
อืม ไปไปกินกันก่อนดีกว่า เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก
ผลงาน
หมดเกลี้ยง
อืม
ของพี่หนุ่มหมดแม้กระทั่งน้ำของเขาร้อนนะ
อืม ร้อนเหรือ
เหงื่อแตก
อืม ใต้ใต้เหรอ
อืม อร่อย
บ้านเราบ้านเรากี่บาทเฝอ
ร้อยห้าสิบมั้ง ที่เราไปกินตรงข้ามบ้านนะ ก็ประมาณร้อยหนึ่งมั้งเออร้อยหนึ่งร้อยนิดๆร้อยยี่สิบ
ราคา
แต่ที่นี่สามร้อย
เกือบเกือบเท่าโรราเมงเลยวะ
อืม
<laughs> ทำยากเหรอแต่อยู่ตีเวียดนามมันถูกใช่ไหม
แต่อยู่เวียดนามถูกตอนเขาไปกินน่าจะตกประมาณเจ็ดสิบบาทแบบถ้าไปกิน
อ๋อ
local น่าจะประมาณสี่สิบ
อ๋อ แบบนั่งทำกับพื้นน่ะ
ใช่แบบนั่งเตี้ยๆกับพื้นแล้วเขาก็ทำกับพื้นจริงๆนะ แต่ว่าเขากลัวท้องเสียไงก็เลยไปกินร้านแพงๆหน่อยที่ฝรั่งกินเยอะๆอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นราคานักท่องเที่ยวหน่อย แบบเป็นร้อยก็มีนะบุญฉะอะไรเงี้ยส่วนมากกินบุญฉะ
อร่อยถูกใจสุขอนามัยถูกลืม
อือฮะเออแต่เขาแบบทำกับพื้นอ่ะ
<laughs> จริงๆมันทำไม่ได้มัน
ฮะ
จริงๆทำกับพื้นอะมันทำไม่ได้
ใช่ไหม
มันเออมันทำไม่ได้นะ
ผิดหลักสุขอนามัยอ่ะแล้วเที่ยวต่างประเทศกลัวแบบไม่สบายไง
อืม
กลัวแบบเข้าโรงพยาบาลท้องเสีย
ฝรั่งเขาห้ามทำกับพื้นห้ามห้าม ห้ามวางของไว้กับพื้น
อืม แต่ว่าทำกับพื้นอ่ะแล้วก็คนเดินไปเดินมา คนเดินไปเดินมาแล้วก็ทำกับพื้นเอาอะไรวางกับพื้นอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
มันมีเตาใช่ไหมเตาย่างคุณฉานต้องมีเนื้อย่างใช่ไหมก็เป็นเตาเหมือนบ้านเรา
อืม
วางเสร็จก็วางไว้กับพื้นต่ำๆอะแล้วคนก็เดินไปเดินมา
อืม
ข้างทางเป็นร้านข้างทาง
อืม
ก็แบบ <sighs> อิ่มแล้วก็ง่วง <laughs> กลับไปนอนหลับปุ๋ย
งงเลย
โอ้ยกินแล้วก็นอนของแท้
อืม